สนับสนุนโดยเลแครกเกอร์มันฝรั่งบางกรอบอร่อยพอดีคำต้องลอง นุ่มคลิกกับปากไวทีนแปรงสีฟันซิสเตม a พาวเวอร์ทีน เอ ไอ เอส Next G เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และนี่คือ ธาตุแท้ ของคุณบอสครับ
ว้ามึบเลย
ดูแบบ
โสด
ดูโอเคกับการอยู่ในที่นี้
ดูมันใช่ feel free เฮ้ย เฮ้ย ไม่ชอบ
เออไม่แล้วไม่แล้ว
อะไรอะไร เต้นเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเล่นเกินแล้วก็มันก็บอกเมียแล้วเฮ้ยมาออกรายการที่เพื่อสนุกนะบอส เอาไปเลยนี่แน่
มีเจ้าของไปเลยฮะ
อะไรอะ ซ้อมเต้นปะเนี่ย
อามิตาพุทธอามิตาพุทธอามิตาพุทธ ระวังใจอย่ายกแต่เที่ยวไม่แก้มันถูก ปีปีปีไปกับเขามีเราคงให้
คือเขาเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันคือเขาจริงๆเลยใช่
หันไปถามไอ้ขุนแผนด้วยนะไหวป่ะพี่ไหวป่ะพี่เพราะขุนแผนบอกไหวมันกระโดดต่อย
แล้วสนุกมากสนุกมากผมไม่รู้นะเฮ้ยมารอบนี้เรากลับเชียร์
เอาเชียร์นะโสด
เดี๋ยวมันเป็นตุ๊ด
เป็นไปตามคาดครับ คุณบอสมีเจ้าของ แฟนชื่ออะไรครับ
ชื่อไหมครับ
ชื่อไหมคบมานานหรือยังฮะ
ให้ทายครับว่ากี่ปี
ทำไมกูต้องมานั่งทายกับมึง เป็นคนที่แบบว่าเขาไม่พูดคนเดียวเขาไม่เขาเป็นการสื่อสารที่แบบ
สองทาง
ต้องเล่นด้วยต้องเล่นด้วย
สามสิบสองปี
บ้า
บ้า
ครับล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
กูก็ไม่ได้อะไรจากมึง
เจ็ดปีครับ เจ็ดปี
ได้ข่าวว่าแฟนเป็นแอร์
ใช่ครับ
แล้วมึงเป็นพัดลม
เอ้าก็วันนี้นะถ้ารายการออกอากาศไปไม่รู้ว่าจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเอ้ามีอะไรอยากจะบอกแฟนไหมครับ
จริงๆก็ผ่านอะไรด้วยกันมานาน
ฮะ
ก็อาจจะเหมือนบางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้หรืออะไรอย่างนี้บ้างแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดรักมากแล้วก็คิดว่าถ้าชาติหน้ามีจริงก็อยากให้เราสองคน ลองเปลี่ยนคู่บ้างก็ได้
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้คือมันมันซึ้ง คือมามามันต้องซึ้งชาติหน้ามีจริงเราก็เป็นคู่กันอย่างนี้อีก
อันนี้คือผมไปคิดมาก่อนเลยนะเนี่ย
มันมันมันต้องเป็นอย่างนั้นคือจริงๆแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับคือคือหมายถึงว่าถ้าเกิดลืมไงถ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวไหมดูอยู่บอกไม่ต้องชาติหน้าละชาตินี้เลย
ไม่แต่นี่ก็คือรักกันไปแล้วครับรักกันมันก็ไม่สามารถตัดกันได้แล้วแต่บอกได้เลยว่ารักแล้วก็ ตัดไม่ขาดจริงๆครับ
เอาขอเสียงปรบมือกับคุณบอล ขอบคุณครับ เราตัดชายหนุ่มออกไปสองท่านครับและยังไม่มีหนุ่มโสดปรากฏตัวมาเลยฉะนั้นคืนนี้มีโอกาสสูงมากที่สาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดนะฮะ ตอนนี้ครับเราเหลือชายหนุ่มอยู่สามท่านและช่วงต่อจากนี้ผมจะเปิดโอกาสให้เหล่าบรรดากูรูของเราได้ซักถามหนุ่มทั้งสามท่านนี้โดยที่เราจะมีเบาะแสไว้ให้ครับพร้อมไหมครับกูรูครับ
พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากคนแรกครับคุณแชมป์ก้าวมาข้างหน้าครับ และเบาะแสของคุณแชมป์ก็คือ กลับบ้านไว ใช่ไหมฮะอยากรู้ต้องถามนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กลับบ้านไวหมายความว่าไงคะ
กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ครับ
เขาป่วย
เขาป่วยเป็นอะไรครับ
คุณพ่อเป็นโรคไตครับคุณแม่เป็นเบาหวานครับ
คุณพ่อเป็นไตแม่เป็นเบาหวานครับ
แล้วเกิดว่า มีสาวโสดมาเป็นแฟนในอนาคตเงี้ยค่ะคุณจะเมเนจยังไงในการที่คุณต้องดูแลครอบครัวด้วยแล้วก็ดูแลเขาด้วย
ก็มาอยู่ด้วยกันเลยครับ
โอ้
การที่คุณต้องดูแลพ่อแม่คุณเลยโสดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณจะมีอะไรจะบอกกับคนที่เขามองว่าถ้าสมมติสาวโสดไปคบกับคุณหรือผู้หญิงสักคนไปคบกับคุณเนี่ยจะต้องจืดชืดน่าเบื่อแน่นอน
ผมมีมุมอื่นที่มากกว่านี้ครับก็อยากจะพาไปสนุกด้วยกันครับ
โอ้ยสนุกด้วยใช่นะ
สเปคผู้หญิงที่ชอบ
แบบคุณพลอยครับ
โอ้
แบบคุณพลอยคือยังไงคุณต้องพูดได้มากกว่านั้น
พลอยหอวังอ่ะ
ไม่ใช่พลอยนี่
คุณพลอยน่ารักครับแล้วก็มีเสน่ห์ครับยิ้มสวยครับ
อืมอ่ะเชิญนะ
เวลาที่แบบว่าคุณจะต้องดูแลพ่อกับแม่คุณเนี่ยแล้วคุณบอกว่าก็จัดเวลากันแล้วถ้าเกิดวันนั้นเขาอยากให้คุณไปอยู่ด้วยอ่ะคุณจะทำไง
ผมมีพี่ชายครับแบ่งเวลากับพี่ชายดูแล
สับเวรได้ครับเชิญนะหมดเวลาครับประจำที่ฮะ คนต่อไปคุณเคนก้าวมาข้างหน้า และเบาะแสของคุณเคนก็คือ คุยกับใคร
นั่นน่ะ
อยากรู้ต้องถามนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มฮะ
คุยกับใครในแฮชแท็กหมายความว่าไงคะ
ผมเคยคุยกับแฟนเก่าผมครับโทรไปหาเขา ผมถามเขาว่าคุยกับใครอยู่เขาบอกคุยกับเพื่อน พอถามไปถามมา เขาสารภาพมาว่าเขาคุยกับคนอื่น
เชิญนะ
แฟนคุณเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงครับ
เคยคุยกับผู้หญิงหลายๆคนพร้อมๆกันไหมคะ
น้อยครับ
น้อยครับเอาแล้ว
บททดสอบคุณแพรวพราวมากเลยคุณไม่อยากได้สาวโสดวันนี้ของเราเหรอคะ
ผมไม่อยากมองบ่อยครับผมเขิน
เอ๊ เชิญ
เคนเคยมองผู้ชายเป็นในทางที่ไม่ใช่เพื่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
คิดนะ
แล้วเคยคิดอยากจะมองไหมครับ
ไม่เคยคิดครับ
ไม่เคยครับ
มีอะไรจะบอกสาวโสดบ้างตอนนี้เขากำลังคิดว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้อยู่
อ้าว
คุณแม่ครับ
อันนี้มึงคิดเอง
เมื่อกี้ที่ผมการแสดงไปนะ ผมอาจจะขี้เล่นนะครับ แต่เรื่องความรักกับน้องเขาเนี่ย ผมไม่เล่นแน่นอนครับผม
โอ้ยแม่เลยแม่เลย หมดเวลาฮะประจำนี่ครับเอ้าท่านสุดท้ายเสี่ยจี๊บของเรา
มาแล้วแม่
ถ้าพร้อมแล้วนะเสี่ยนะก้าวมาข้างหน้า และเบาะแสของคุณจี๊บก็คือ เข้าใจทุกอย่าง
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 อยากรู้ต้องถามนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
แฮชแท็กหมายความว่าไงคะ
อ๋อแฟนผมขอบอกขอเลิกกับผมครับเพราะเขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศครับ
เออ
ผมก็เข้าใจเขาว่าเขาอยากไปแบบโฟกัสเรื่องเรียนครับ
อ๋อ
คุณเป็นคนขี้อายใช่ไหมคะ
ครับผมแบบคนที่แบบไม่สนิทครับก็จะเขินๆครับ
อ่ายังอยู่กับคุณพ่อแม่ไหมครับหรือออกมาสร้างบ้านเองแล้ว
อ๋อผมอยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพครับบ้านต่างจังหวัดนะฮะ
ถ้าคุณมีหลานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลานคุณจะเรียกคุณว่าอาเจกหรือว่าอาม่า
ยังไม่มีหลานยังไม่มีหลาน
บริษัทของคุณอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ตรังครับ
ตรังฮะ
ความรู้สึกที่เราอยู่ใกล้ผู้ชายเนี่ยเรามีความรู้สึกถึงฟีโรโมนของตัวเองบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ทราบว่าเป็นยังไงครับ
ไม่ทราบเป็นยังไงฮะเชิญนะ
และตอนที่คุณทำท่าเนี้ย
เนี่ยเนี่ย
คุณรู้สึกอะไรครับ
รู้สึกว่ามันใกล้เกินไปครับ
มันเรียวอ่ะมันเรียว
แม่สาวโสดเขาชอบคุณมากเลยมีอะไรจะบอกเขาไหม
ก็ขอบคุณคุณแม่ครับก็อยากให้กระซิบบอกลูกสาวก็ว่าให้ช่วยเลือกผมด้วยครับ
หมดเวลา
เขาจริงเขาจริง
มาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณพลอยกันแล้วล่ะครับซึ่งครั้งนี้จะไม่ใช่การตัดชายหนุ่มออกเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาแต่จะเป็นการเลือกชายหนุ่มเพียงคนเดียวเพื่อไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอเราไปฟังข้อสรุปของเหล่ากูรูก่อนการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณพลอยกันครับ
เริ่มต้นจากคนแรกนะฮะคิดยังไงกับคุณแชมป์ของเรา
ที่จริงอ่ะตอนแรกอ่ะเชียร์แชมป์มาตลอดที่บอกว่ายืนเรียงห้าคนปั๊วมา
ตรงปก
ตรงปกแต่ว่า <coughs> พอเข้ารอบลึกๆมาเรื่อยๆเหมือนอย่างที่บอกเสน่ห์เขาเหมือนหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆนิ่งไม่เท่าไหร่บางทีตอนท้ายมีจะตกลงเสียด้วยซ้ำ
แล้วคุณคิดว่าเขาโสดไหม
คิดว่าเขาโสดแต่ว่าถามว่าจะเหมาะกับพลอยไหมก็อันนี้ต้องให้พลอยตัดสินใจอีกที
ครับ
ผมพูดเลยว่าไม่ใช่ว่าคนคนนี้ไม่มีเสน่ห์มีเสน่ห์อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ที่เขาบอกว่าเขาดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อป่วยเขามีความกตัญญูเขารู้จักหน้าที่ของเขาเป็นสิ่งที่ดี
รักครอบครัว ถ้าเขาดูแลครอบครัวเขาดีขนาดนี้เราไปเป็นครอบครัวเขา
ถูกต้องลักษณะของเขาคือเขาต้องการหาคนที่มาแบ่งปันความรักที่เขามีต่อพ่อแม่ไปด้วยกัน
อืม
คือมาอยู่ช่วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ด้วยกัน
ครับ
ลักษณะแบบนี้น้องพลอยจะไหวไหมอันนี้อันนี้คุยคุยเป็นการคุยให้น้องพลอยฟังในแง่ของความภาคในความเป็นจริงก็ไม่แน่ถ้าเขาโสดมาเขาก็เป็นคนน่ารักแต่ว่าน้องพลอยเองอะ
ในแง่ภายภาคหน้านะ
อยู่ได้หรือเปล่ากับแบบนี้เพราะว่าพี่ดูอาการเนี่ยเรารักแม่
พร้อม
เรารักเรารักแม่เราเหมือนกันเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปแบ่งความรักตรงนี้ให้กับครอบครัวของเขาด้วยเนี่ยเราต้องไปช่วยดูแลเขาเราไหวไหม
คนต่อมาคุณเคนของเราคิดว่ายังไงครับกับผู้ชายคนนี้
อย่างคุณเคนเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็น่าเชียร์แล้วเฟิร์นก็เชื่อว่าคนทางบ้านก็คงจะเชียร์คุณเคนหลายคนเขาน่าเชียร์เขาน่ารักเขามีเสน่ห์แล้วเขาก็ดูเป็นคนที่แบบอ่ะถ้าสมมุติว่าใครสักคนไม่ไม่ใช่คุณพลอยใครสักคนได้เขาเป็นแฟนก็น่าจะเป็นคนที่เออก็น่ารักน่าลุ้น
อืม อืม ครับ ครับ
แต่พอวันนี้สาวโสดมาเป็นคุณพลอยเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณพลอยไม่ได้ต้องการจุดจุดเนี้ยคุณพลอยเป็นเป็นเป็นเด็กที่อายุยี่สิบเจ็ดแต่มีความมุ่งมั่นในในชีวิตมากอะ
อืม
มีความมุ่งมั่นในอนาคตมีความมุ่งมั่นใน
ครับ
plan ของตัวเองอะ
ครับ
คือวันนี้เฟิร์นว่าน้องเขาจริงจังนะในการที่จะมาเพื่อที่จะแบบใครสักคนหนึ่ง
ฮะ
ที่มันจะสามารถทิ้ง อดีตที่มัน
เจ็บปวดของเขาอะ
ออกไปได้อะ
อืม
ซึ่งคนผู้ชายคนนั้นนะมันต้องเป็นคนที่ มากกว่าที่คุณเคนมีอะ
คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์สาวโสดอ่ะ
เขามีนะเขามีแต่ไม่ได้ตอบโจทย์สาวโสด
เคนเนี่ยนะดูไปดูมาผมว่าไม่ใช่ตอนถามเขาว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
เขาตอบมาแบบผู้หญิงครับ
ดูไม่ค่อยแบบ
ดูมันไม่
จริงใจอ่ะ
ไม่ไม่รู้สิผมว่า ผมว่าเขาอะไม่ใช่โสดแต่ว่าไม่ใช่
ไม่มองหญิงเหรอ
ผู้ชาย
เออไม่ใช่ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่น่ามองหญิง
โอ้โหนี่ฉีกเลยฉีกเลย
ผมฉีกเลยผมว่าอาการเนี้ยมันเป็นอาการที่ที่ผมรู้สึกบางอย่าง
เป็นไปได้
ในขณะเดียวกันผมขอต่อเลยได้ไหมเป็นอีกคนเลยใช่ไหม
ต่อเลยครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
นี่ครับ
คุณจี๊บของเรา
จี๊บของผมนี่ทีแรกแบบผมมองว่าเขาไม่มองหญิง
อ่า
แต่ไปไปมามาผมว่าคนนี้ล่ะโสด
อ๋อถูกใจผู้ใหญ่
คนนี้ล่ะเหมาะอ่า
ถูกใจผู้ใหญ่
คือ
แล้วเป็นคนเป็นคนถ้าถ้า
ทรงเนี้ยถูกใจผู้ใหญ่
ถ้าเป็นไปเป็นเป็นไปเป็นเป็นแฟนกันได้จริงๆเนี่ยนะจะตามใจคุณพลอยด้วย
แต่ผมชอบเขาตอบซื่อดีอะทำไมคุณเหยอย่างนั้นอ๋อผมว่ามันใกล้เกินไป
ใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อไอ้ที่เราคิดก่อนหน้านี้ว่าแบบเขาแบบพยายามจะหลบไม่ใช่มันคือ
เออ
innocent มันคือความความ
ธรรมชาติของเขา
innocent ของเขาที่มันใกล้เกินไปจริงๆถ้าน้องสาวผมคือพลอยผมเชียร์คนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าฐานะ
อืม อ่า
character และและดูจากสิ่งดูจากความที่พลอยเป็นพลอยผมเลยรู้สึกว่าจี๊บน่าจะ ยอมและตามใจ
อ่า
ว่าโสด
เอาครบทั้งสามคนแล้วครับเป็นไงบ้างคุณพลอย รู้สึกไงบ้างฮะ
ยาก
ยากนะ
ยาก
คือจากตอนแรกที่คุณบอกกับทีมงานนะว่าเออคุณตั้งใจว่าสามสิบจะแต่งงานเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันก็เป็นความฝันของผู้หญิงทั่วไปว่าเออ
สามสิบแต่งงาน
เราก็กำหนดกฎเกณฑ์ว่าอายุเท่านี้เราควรจะแต่งงานแต่จริงๆแล้วคุณ plan อย่างนี้จริงจังเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งความรักจริงๆแล้วในความเป็นจริงถ้ายังคบกันอยู่ปีหน้าคือแต่ง
ปีหน้าแต่งแต่งแล้ว
เพราะว่าคุณก็มี plan จะซื้อบ้านด้วยกันแล้วด้วย
ใช่
แต่กลับเลิกรากันซะก่อนบ้านหลังนั้นคือจองแล้วด้วยถูกไหม
จองแล้วค่ะแล้วก็ผ่อนดาวน์แล้วกำลังจะโอน
สุดท้ายกลับกลายเป็นเรือนหอแห่งนั้น
ล้างค่ะ
แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ได้ข่าวว่าช่วงสองเดือนคือ ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ ล้มเลย
ล้มคือยังไงฮะ
ล้มคือร้องไห้ทุกวันข้าวปลาไม่กินน้ำหนักลงไปสิบโลอะค่ะ
หนักมาก คือคุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับ
ทุ่มเทใช่
กับความรักมากโดย กลัวบ้างไหมว่าแบบโอ้ยสิ่งที่เราทุ่มเทไปมันจะไม่เป็นผลมันจะไม่คุ้มเลยกับการที่ทุ่มเท
เต็มที่กับความรักทุกครั้งค่ะ
เต็มที่
ใช่
แม้กระทั่งความรักครั้งใหม่คุณก็ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวค่ะ
ช่วงที่คุณล้ม คุณบอกว่ามีคำพูดของแม่คุณที่ฉุดคุณขึ้นมาจากความทุกข์ทรมานจากการอกหักครั้งนั้น แม่คุณบอกว่าอะไรฮะ
แม่บอกว่าแม่ยื่นมือให้หนูจับอยู่แต่หนูอ่ะเก็บมือทำไมทำไมถึงไปยื่นหา อีกคนหนึ่งที่เขาอ่ะไม่คิดจะช่วยหนูแม่ยื่นมือรอจับหนูอยู่นะเอื้อมมือมาจับมือแม่สิ
คำพูดของแม่คุณทำให้คุณเข้าใจอะไรบ้าง
รู้สึกว่าแม่พูดถูกคือทำไมเราต้องสนใจคนที่ทำร้ายเราด้วย เราจับมือแม่แล้วก็เดินหน้าต่อดีกว่าคือจะนั่งอยู่กับที่ทำไม
สุดท้ายคุณก็พบว่าความรักของคุณแม่
ใช่ค่ะแม่อยู่ด้วยตลอดเวลา
คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากจริงฮะ
ใช่ค่ะ
ที่มี ผู้หญิงคนนี้คอยดูแลครับ มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหมฮะ
ขอบคุณแม่นะคะที่ช่วยหนูตลอดเวลาแล้วก็ไม่เคยทิ้งหนูไปไหนด้วย
ว้าว
คุณกำลังจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่สำคัญมากว่าคุณต้องหาหนุ่มโสดให้เจอนะ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ
ได้โชคดีกุดลัก
เอาล่ะในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับขอเชิญสามหนุ่มออกมาได้เลยครับ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที ฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอได้ไหม
กูรูครับ ผมจะถามพวกคุณทีละคนว่าคุณเชียร์ใครกับสาวโสดในค่ำคืนนี้คุณชินเชียร์ใครครับ
เชียร์จิ๊บครับ
เชียร์คุณจิ๊บครับ
เชียร์จิ๊บครับ
คุณก๊อตจิเชียร์ใครครับ
เชียร์คุณจิ๊บค่ะ
เชียร์คุณจิ๊บครับ คุณเฟิร์นเชียร์ใครครับ
ดีใจที่เรา
เลือกคนนี้เพราะน้องนะ หนูเชียร์คุณแชมป์ค่ะ
เชียร์คุณแชมป์ครับ พี่นีโน่ครับ
จะเชียร์ใครล่ะจะเชียร์ใครได้ยังไงก็ต้องเชียร์จิ๊บซี่
เจ๊มาละ
พี่ก็เชียร์จิ๊บซี่
เอาละผู้ชมในสตูดิโอทุกท่านครับวันนี้นะฮะสาวโสดของเราเธอมีความตั้งใจมากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอกล้าเข้ามาในรายการของเราแล้วหาความรักดีๆให้กับเธอให้ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วโหวตครับ พร้อมแล้วผลโหวตมาครับ สูงสุดอยู่ที่คุณเคนครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะรองลงมาคุณจี๊บครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดอยู่ที่คุณแชมป์ครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับผมจะเปิดโอกาสให้พวกคุณทุกคน ได้เปิดเผยความในใจกับสาวโสดของเราพูดอย่างไรก็ได้ให้ผู้หญิงคนนี้เชื่อมั่นในตัวคุณเริ่มต้นจากคนแรกครับคุณแชมป์เชิญครับ
ผมมองว่าต่างคนเนี่ยต่างมีภาระหน้าที่ในการดูแลครอบครัวแตกต่างกันไปคุณพลอยก็มีหน้าที่ดูแลครอบครัวของคุณพลอยหน้าที่การงานผมก็มีหน้าที่ดูแล ครอบครัวของผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ของกันและกันไม่เป็นการดึงเวลากันครับ ทีนี้ผมก็อยากจะบอกว่าอยากให้คุณพลอยเนี่ยลองเปิดใจเปิดใจแล้วลองใช้ใจดูครับคุณพลอยก็จะรู้ว่าใครที่จริงจังจริงใจกับคุณพลอยครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนอาจจะคิดว่าผมไม่เหมาะสมกับคุณพลอยนะฮะ ทุกอย่างที่ทำไปผมอยากให้แม่และคุณพลอยประทับใจตัวผมผมอยากให้ทุกคนตัดสินผมจาก เหตุการณ์หลังจากนี้ครับให้คุณพลอยลองเปิดใจให้ผม แล้วมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง ให้โอกาสผมนะครับ
ผมว่าความรักของเราครับต้องใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ความเข้าใจกันถึงจะเราแบบจะอยู่ด้วยกันยาวๆแล้วก็อยู่กันไปด้วยกันครับ ก็ อย่างอีกอย่างนะครับผมไม่ติดเกมผมคิดว่ารักครั้งต่อไปของผมไม่ไม่มีปัญหาเรื่องเดิมๆให้กับคุณพลอยอีกแล้วครับ
พูดแรงใต้หน่อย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  เร็ว
เราได้ฟังความในใจของหนุ่มๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณพลอยฮะตอนนี้นะฮะด้านหลังของผมมีชายหนุ่มอยู่สามท่านแต่ในขณะเดียวกันเรามีดอกไม้แค่เพียงช่อเดียว หน้าเดียวคุณตอนนี้ครับนำดอกไม้ช่อนี้ไปมอบให้กับชายหนุ่มที่คุณเลือกจะไปเริ่มต้นความรักกับเขา แต่จำเป็นมากนะที่เขาต้องเป็นหนุ่มโสดนะฮะ เพราะถ้าเขาไม่โสด ทุกอย่างยุติลงทันที ตอนนี้นะฮะผู้ชายสามคนยืนอยู่ข้างหน้าคุณมีหนุ่มโสดอยู่ในนี้แน่ๆแต่เขาจะเป็นใครหาเขาให้เจอนะครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
และในหนุ่มสามคนนี้ คุณพลอย จะเลือกใครไปดินเนอร์เชิญครับ
จากวันไหน